สวัสดีครับมาพบกันอีกนะครับกับผมสุทัศน์ ศรีพรมนะครับแรงบันดาลใจดีๆนะครับคิดเปลี่ยนชีวิตคนเปลี่ยนโลกได้เพราะความคิดคนเปลี่ยนชีวิตเพราะความคิดเปลี่ยนคนได้ หวังว่า จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับ อยากให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจมีกำลังใจดีๆมีกำลังใจที่เข้มแข็ง ใจเท่านั้นจะเป็นสิ่งที่จะเอาชนะอุปสรรคจะเอาชนะตัวเองไปได้นะครับจึงอยากฝากบทที่4นะครับอย่าให้จุดอ่อนเป็นจุดตายหลายคนนั้นนะครับเอาจุดอ่อนมาเป็นปม ด้อยมาเป็นอุปสรรค ในการทำให้ตัวเองนั้นหยุดชะงัก ชีวิตไม่สามารถเดินไปต่อได้แล้วเพราะฉันมีจุดอ่อน จุดอ่อนอะไรบ้างเช่นทางหน้าตา จุดอ่อนทางภาษาจุดอ่อนทางหลายๆอย่างนะครับบางคนบอกว่าฉันมีจุดอ่อนฉันทำไม่ได้เป็นไม่ได้เห็นไหมครับว่าเอาจุดอ่อนมาเป็นจุดตายทั้งที่คนเรานั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าเขาจะโยกให้ไปทำงานฝ่ายขายก็บอกว่าฉันมีจุดอ่อนพูดไม่เก่งเห็นไหมครับ ก็เอาจุดอ่อนมาเป็น ตัวบดบังศักยภาพความเจริญก้าวหน้าของตัวเอง เขาจะย้ายไปอยู่ฝ่ายคอมพิวเตอร์ก็บอกว่าฉันไม่เก่งคอมเห็นไหมครับก็เอาจุดอ่อนมาเป็น จุดตายแล้วนะเขาจะย้าย ไปขับรถก็บอกว่าฉันไม่ ชินถนนฉันไม่รู้เส้นทางเห็นไหมครับ ทั้งที่จุดอ่อนที่เขาว่านั้นมันสามารถ เรียนรู้ได้พัฒนาได้ปรับปรุงได้ แต่คนขี้เกียจคนล้มเหลวก็มักจะเอาจุดอ่อนนั้นมาเป็น จุดตายก็คือจุดจบของชีวิตตัวเองจุดจบของอนาคตไม่ใช่จุดจบในเรื่องของชีวิตนะฮะคือจุดจบทางอนาคตของชีวิต ผมจึงให้บทที่4นะว่าอย่าให้จุดอ่อนเป็นจุดตายเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับหนุ่มสาวทั้งหลายพี่น้องทั้งหลายนะครับว่า เราอย่าให้จุดอ่อนมาเป็นจุดตายนะอะไรก็ตาม ที่เรายังไม่เคยทำนะครับเขาจะให้ไปอยู่ฝ่ายขายเขาจะให้ไปอยู่แผนกต่างๆแผนกคอมพิวเตอร์แผนกไอทีเขาจะให้ไปอยู่แผนกกิจกรรม เราต้องบอกว่า ขอลองดูก่อนถ้าถามว่าทำได้ไหมขอลองดูก่อนขอเรียนรู้ดูก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าคนเราจะเก่งมาแต่เกิดนะครับไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดถ้าเราตระหนักรู้อย่างนี้เราจะลุยได้เรียนรู้เราจะได้เปรียบนะครับเราจะได้วิชาเราจะได้ทักษะ นะครับเราไป เรียนรู้ขับรถดูก่อนนะครับในกรุงเทพ นะครับถ้าไม่ขับดูก่อนสักเดือน2เดือน3เดือน4เดือนนะครับผมเชื่อว่าถนนที่เรา ไปทุกวันเนี่ยยังไงเราก็เชี่ยวชาญเราก็รู้นะครับหลับตายังจะขับ เข้าซอยได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น ทุกความสำเร็จก็ทฤษฎีเดียวกันทั้งนั้นเลยครับทำซ้ำๆนะครับก็จะทำให้กลายเป็นจุดแข็งขึ้นมาเห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ ยากนักเลยขอแค่เราเปิดใจที่เราบอกว่าเอาจุดอ่อนมาเป็นจุดตายเนี่ยเพราะว่าเราปิด นะครับแต่ถามว่าเงินอยากได้ไหมอยากได้ เงินอยากได้ผลประโยชน์อยากได้ นะครับแต่ว่า เขาจะให้ทำอะไรสิ่งที่ท้าทายที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นกลับปิดกั้นตัวเองซะงั้นแต่ถามว่าเงินอยากได้เพิ่มอยากได้โบนัสอยากได้ไหมอยากได้ นะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาจุดอ่อน ของตัวเองมาเป็นจุดตายให้บอกว่าเรียนรู้ก่อนขอลองดูก่อนนะครับไม่ลองก็ไม่รู้ เล่าปี่รบไม่เก่งแต่ทำไมได้เป็นพระราชา เห็นไหมครับ ผมดูสามก๊กนะครับละครสามก๊กที่ทางทีวีอะไรต่างๆนะครับไปยอมรับว่า ไม่มีความพยายาม <laughs> จะไปอ่านหนังสือให้จบเป็นเล่มใหญ่ๆนะครับก็เลยอาศัย ดูละครดูใน YouTube ด้วยนะครับก็ดูหลายรอบอยู่เหมือนกัน ชอบตัวละครที่ชื่อว่าเล่าปี่นะครับ ในทัศนะของผมที่ ดูนะครับว่า ท่านเล่าปี่เนี่ย นะครับเป็นผู้นำครับเป็นแม่ทัพ ที่มีคุณธรรมนะครับ เป็นคนใจดีเป็นคนที่ อบอ้อมอารีนะครับแต่ว่า จุดเด่นที่อยากจะมาขยายในวันนี้ก็คือว่าทำไมท่านรบไม่เก่งนะแต่ทำไมได้เป็นพระราชานะครับมี ท่านได้เป็นพระราชาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับอยู่ ระยะหนึ่งนะครับ ก็มาเกิดคำถามว่าทำไมท่านได้เป็นพระราชาท่านรบไม่เก่งนะเราต้องมาถามตัวเองว่า เราทำไมคนนั้น นะครับ คนที่ รบไม่เก่งในสงครามเนี่ยทำไมถึงได้เป็น แม่ทัพใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคิดตรงนี้นะครับอย่างท่านเล่าปี่รบไม่เก่งแต่และเป็นพระราชาเขาต้องมีจุดอ่อนเขาต้องมีจุดแข็งจุดใดจุดหนึ่งที่มันเป็น เรียกว่าศิลปะนะครับบางคนเนี่ยนะครับ ที่เป็นผู้บริหารไม่ใช่ว่าเขาเก่ง ทุกเรื่องนะครับแต่เขาเรียนรู้ได้ทุกเรื่องจำไว้นะครับว่าไม่มีใคร เก่งทุกเรื่องแต่คนคนนั้นจะเป็นใหญ่ได้เนี่ยจะต้องเรียนรู้ได้ทุกเรื่องคนที่จะพัฒนาได้จะต้องเรียนรู้ได้ทุกเรื่องไม่ใช่ว่าโอ้ไม่ได้ อ่านหนังสือก็ต้องอ่านแนวเดียวเท่านั้นไปเกาหลีไปญี่ปุ่นฉันฟังเพลงไม่ได้ไปจีนฉันฟังไม่ได้ เห็นไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องเปิดใจนะครับเรียนรู้ เล่าปี่รบไม่เก่งแต่ทำไมได้เป็นพระราชาคำสบประมาทดูหมิ่นดูแคลนเป็นคำพูดที่เจ็บปวดก็จริงแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นพลังบวกได้เมื่อไหร่ จะเป็นพลังที่มีอำนาจ พอๆกับพลังนิวเคลียร์ ทุกคนมีจุดอ่อนมีจุดแข็ง การปิดจุดอ่อนมีวิธีมากมาย เลือกใช้เป็นหรือเปล่า การโชว์จุดแข็ง มีวิธีมากมาย เลือกใช้เป็นหรือเปล่า เล่าปี่รบไม่เก่ง แต่ทำไมได้เป็นพระราชา เจ้าของกิจการไม่เก่งเลข หรือจบแค่ป.4 แต่ทำไมสร้างความร่ำรวยยิ่งใหญ่ได้ น่าคิดนะครับคำตอบก็คือ ศิลปะบวกทักษะ การบริหารจัดการ พวกเขาใช้สมองทำงาน แรงใช้เท่าที่จำเป็น อย่าให้จุดอ่อนเป็นจุดบอดหรือจุดตาย อย่าให้จุดอ่อนปิดกั้นการสร้างความเจริญ เติบโตให้ตัวเอง อย่าให้จุดอ่อนปิดกั้นความสำเร็จที่ รอเราอยู่จำไว้นะครับ เราเท่านั้นที่รู้จักตัวเองมากกว่ามนุษย์ทั้งโลก คำพูดจากหมู่บ้านปรารถนาดีทั้งหลาย เราขอขอบคุณที่พวกท่าน ทะลึ่งมีน้ำใจ ขณะที่เราจะทำอะไรที่แตกต่าง ขณะที่เราจะทำ ตามความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่เป้าหมายก็คือเป้าหมายที่จะต้องทำให้ได้ ฝันคือภารกิจที่จะต้องทำให้สำเร็จ อย่าให้จุดอ่อนกลายเป็นจุดบอด และจบภารกิจตามล่าฝันของไว้เลยครับ